สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเหรียญ ของหลวงพ่อจันทร์มาให้ชมนะครับ ออกวัดสารนาถนะครับ วัดสารนาถธรรมรามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่ทิม มาร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อจันทร์นะครับ วัดสารนาถธรรมรามปี 2517 นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนนะครับ พัฒนาวัดสารนาถธรรมรามจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็เป็นยันเขียนพ.ศ. 2517 นะครับ รุ่นที่มาสร้างเนี่ยก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อจันทร์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อจันทร์วัดตะพงนอกนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อจันทร์สายอีสานนะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อเนี่ย จะ ราคาค่านิยมแพงกว่าเหรียญเยอะเลยครับ ว่ากันที่หลักหมื่นนะครับ อยู่ที่สวยหรือไม่สวยนะครับ แต่เหรียญเนี่ยราคาค่านิยมอยู่ประมาณหลักร้อยกลางๆครับ400 500 มีอาปาก้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นทองแดงลมดะลมมันปูนะครับ เงาเงา อาปาก้าก็มีอาปาก้าก็จะแพงกว่านิดนึงครับ แพงกว่าประมาณ100 200เนี่ยไม่เกินนี้ครับ เท่าที่พบเห็นยังไม่เคยเจอของเก๊นะครับ รูปหล่อก็ยังไม่เคยเจอของเก๊นะครับ ค่านิยมยังไม่แพงก็เลย คนทำเก๊น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีประวัติชัดเจนนะครับ ว่าหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับมาปลุกเสกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปหล่อเนี่ยรูปหล่อ ของหลวงพ่อจันเนี่ย ราคา เป็นหมื่นนะครับ ถ้าหย่อนสวยหน่อยก็หลักพันแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ เป็น เกจิที่มาออกเหรียญที่สายอีสานมาออกเหรียญที่ วัดสารนาถธรรมรามนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ อันนี้สภาพผิวนี่ออกน้ำมันก๊าซเลยนะครับเนี่ย อันนี้เหรียญเดิมๆเลยครับ ท่านใดมีนะครับผมยินดีรับเช่านะครับ อยู่ที่ความสวยหรือไม่สวยนะครับ ส่งพระทาง ID Line ได้เลยครับID Line ผมนะครับ PEUN นะครับ แล้วก็จุด3จุด แล้วก็ CUP หรือบันทึก Line ที่เบอร์ 065 819 7199 นะครับ ส่งพระทาง ID Line จะขึ้นคำว่าพังพรนะครับ ส่งพระทาง ID Line ทาง Line ได้นะครับ หน้าหลังขอบข้าง นะครับ ชัดๆนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ถ้าแท้แล้วเป็นที่นิยมนะครับ ผมรับเช่านะครับ ส่งได้นะครับ 24 ชั่วโมงส่งได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปิดอ่านแล้วถ้าอันไหนผมสนใจผมจะทักหานะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ